แม่นี่คืออย่างนี้
เตา
เอามาอย่าได้
มาตำ
ทำเต้าอีก
ตำเตา
จะต้องมาใส่อีกก่อนมั้ยกะ
ต้องมาใส่ก่อน
แล้วอย่าได้แหมเป็นตำใส่อย่าง
ใส่ข่าใส่ข่าเยอะๆ ใส่หอม ใส่พริกเผ็ดๆ
แล้วนี่ใส่เอาอย่างมานี่
ใส่แมง ใส่แมงสปะ ใส่ขี้ยาออก
แล้วเบือไถ่ตำนี่
มือถือปอตำแม่ตำมาจีล้ำ
จะใจแหวนเนี่ยนะสองคอเนาะ
ถ้ามันใจแว่นเขาก็จำหันแมงหยัง
แต่พอกล้องเนาะยิ้มวะแม่นี่ใส่อย่างลงไปนี่
ใส่กะปิ ใส่บะเขือบะแข้งข่า น้ำปู
นี่นี่เชฟเชฟ
ล้างน้ำล้างน้ำนะล้างน้ำให้มันสะอาดสะอาดหลายๆน้ำแล้วก็ต้มน้ำเดือดเดือดเขาจะว่าอีนะต้มน้ำเดือดเดือด
นี่เตาครับ
เออ
นี่
ต้มน้ำเดือดเดือดเอาเตาลงใส่ แล้วก็เอาไปทอกใส่น้ำเย็น เตาจะเขียวยังเก่ารสชาติก็ยังเก่า
นี่ผงชูรสเนาะ
ผงชูรสน้อย
เดี๋ยวน้อย น้อยอะกึ่งปากเนาะลำลำอยู่ดีวันเนี่ยเนาะนี่ใส่ยังไง
น้ำปูใส่น้ำปู
นี่มะเขือไหนมาเนี่ยบ้านเฮา
นี่มะเขือเข้าบ้านเฮา
น้ำแข็งบ้านเฮา
แห้งบ้านเฮาของปลอดสารพิษ
เตา เตาโลซื้อมา
เตา เตาก็ซื้อเตาบ้านเฮา
ซื้อเตาบ้านเฮากลับมีเหรอห้องนี้
อ๋อ
บ้านเฮาห้องหยัง
ยอด ยอดบุกวัก
เอากวักแล้วมีอะครับ
ผักกอด
มีไหมอะ
กับยอดอันนี้ก็ใส่กะหล่ำอยู่วะยอดยอดหอย
อืม เรียบร้อย
ฮัก
เรียบร้อยละทำไมจิมอน
อะไรมันฮักกง
อืม
มีจอนนี่เหรอ
อืมอืมผมเป็นเนี่ยlà bay này mà
ไอ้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 
ไม่
เอาแม่ลองกินพอแม่ลองกินตำเตา
ย่ำ
จำจำใช้โก
เออเออเออกินเนี่ยเอากินเนี่ย
จำจำมันเฟ
ครับ
กินนี่นะออกทีวีไหนแม่?